กล้อง record พี่แจม record
สำหรับวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณ Kimleng Audio นะครับ ที่ทำให้เรามี Live From Kimleng
ครับผม
Audio ขึ้นมาในวันนี้นะครับทำให้เราได้ เล่นดนตรีกับเพื่อนๆที่ไม่ได้เล่นกันมานานแล้ว นะครับ
หลายปีหลายปี
แล้วก็ เพลงนี้ครับเป็นเพลงที่จะไม่เล่นไม่ได้เลย ดอกไม้กับหัวใจนะครับ
เสียงเบสแน่นๆจากพี่ชัด I-ZAX บันทึกเสียงหน้าตู้ด้วยไมค์ Franken FKM11 ทำให้ได้เสียงเบสที่หนา ใหญ่และได้ body แน่นๆ เพื่อนๆที่สนใจไมค์ Franken FKM11 สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศ
คนมันอยากเจอ ก็เลยมาเฝ้ารอตามคำขอ ของหัวใจ มีมาแต่ตัว แค่ตัวกับหัวใจและดอกไม้ เก็บมา ให้เธอ ก็คนมันบ้านไกล กว่าจะได้พบเจอ กว่าดอกไม้จะถึงมือเธอ ก็เลยดูเช้าเช้า ลงไป ฉันดอกไม้มา ฉันรักเธอ ต่อให้ตะวัน ลบเลือน ดาวและเดือนลับลาคำที่ว่าฉันรักเธอ ไม่มีวันลดลงต่อให้ดอกไม้ร่วงโรยหล่นไป แต่ว่าหัวใจ ไม่มีร้างรา ที่เมื่อมีดอกไม้ ที่ใจไม่รักจริงยิ่งกว่าใคร ให้ เธอ ไม่เคยจะให้ใคร เก็บมันเอาไว้เลยจึงดอกไม้ ทั้งหัวใจ ก็คนมันบ้านไกล กว่าจะได้พบเจอ กว่าดอกไม้จะถึงมือเธอ ก็เลยดูเช้าเช้า ลงไป ฉันดอกไม้มันฉันรักเธอ ต่อให้ตะวัน ลบเลือน ดาวและเดือนลับลาคำที่ว่าฉันรักเธอ ไม่มีวันลดลงต่อให้ดอกไม้ร่วงโรยหล่นไป แต่ว่าหัวใจ ไม่มีร้างรา ต่อให้ตะวัน ลบเลือน ดาวและเดือนลับลาคำที่ว่าฉันรักเธอ ไม่มีวันลดลงต่อให้ดอกไม้ร่วงโรยลงไป ก็ไม่สำคัญ ต่อให้ตะวัน ลบเลือน ดาวและเดือนลับลาคำที่ว่าฉันรักเธอ ไม่มีวันลดลงต่อให้ดอกไม้ร่วงโรยหล่นไป แต่ว่าหัวใจ ไรก็รักเธอ
จบแล้วนะครับ กับเพลงดอกไม้กับหัวใจนะครับ เอา ไปเลย อะไร
ก็จบแล้วก็จบ